คลิปนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาถอนเงินจาก Stangpro ครับ มาที่ทอลิงนะครับ ก็มาที่ เปิดขึ้นมาก็กดตรงทอลิงนะครับ กดตกลงหน้านี้ไม่ต้องสนนะครับ กดถอน ถอนแล้วก็นี่ครับ ตรงจำนวนที่เราต้องใส่ไปยังที่อยู่ ให้กลับไปนะครับ ไปที่กระเป๋าโทลิง เจ้าลิงก์เรานะครับ ลิงก์ของโทลิงกระเป๋าลิงก์กระเป๋าโทลิง อยู่ตรงนี้นะครับ กดเลยครับคัดลอก แล้วก็ไปที่กระเป๋าตังค์นะครับ ไปยังที่อยู่กดแช่ไว้ กดแช่ไว้กดลงไปแล้วก็วาง นะครับ ดูตัวหน้านะครับ ตัวหน้าคือ ดูให้ถูกนะครับ TB TDB B D นะครับ5ตัวแล้วก็ดูข้างหลังอีก5ตัวก็คือ 5 E B C Z O นะครับ กลับไปดูว่าตรงกันไหม เพื่อความชัวร์ นี่นะครับ ตัวเล็กๆนี่ครับ เห็นไหม TDB เดี๋ยวกลับไปใหม่นะครับกลับไปใหม่ก่อน ไปไหนนะ ครับ กดแช่ไว้ กดแช่ไว้ กดก๊อปปั๊บแล้วก็ไปหน้าเดิมนะครับ ไปดูว่าตรงกันไหม ก็ตรงนะครับ ตรงนี้ก็ตรงแล้ว โอเค ใส่จำนวนเงินนะครับ จำนวนเหรียญทอนที่เราจะโอน ผมจะโอนไปเพราะมีเงินอยู่ประมาณ1,000 กว่า ผมก็จะโอนไป200นะครับ ก็ใส่ถอนนะครับ ไม่ได้แจ้งเรามาว่าคุณต้องการถอนเงิน200 TRX โอนเงินไปที่ Stangpro ปลายทางตามเลขบัญชีนี้นะครับ TDB 5EBZO ครับ ผ่านเครือข่ายถอน ยืนยัน 2FA นะครับ 2FA ของ Stangpro นะครับ จังหวะรอให้นาฬิกาเริ่มใหม่นะครับ 338445 338445 338445นะครับ ยืนยันนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็คือถอนแล้วแต่เราก็ต้องไปยืนยันที่อีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่อีเมลเลยครับ ตรงนี้กดลงมาไม่ต้องสนใจนะครับ ไปที่อีเมลเอาลูกนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้ว Stangpro แล้วก็กดเข้าไป ก็ยืนยันนะครับเห็นไหมครับ ก็จะบอกว่า นี่ครับ ภาษาอังกฤษการยืนยันรายการถอนของคุณ ครับเราก็มาตรงสีน้ำเงินนี่นะครับ บางคนก็ภาษาไทยยืนยันนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นว่า confirm confirm อะไรนี่ level อะไรไม่รู้อ่ะ confirm ครับ confirm กด confirm นะครับ เนี่ย Stangpro เรียบร้อยครับ ถ้าภาษาอังกฤษเราจะเป็นภาษาอังกฤษก็กดตรงนี้ครับ กดตรงซาลาเปา English นะครับ ตัวล่างสุดนะครับ ตัวที่ด้านจากล่างสุดขึ้นมาเป็นแถวที่2นะครับ English บาทไทย English ภาษาไทยเปลี่ยนเป็นภาษาไทย กดภาษาไทยนะแล้วเข้าสู่หน้าถอน การยืนยันการถอนสำเร็จครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ออกไปเลยครับ กดคลิกออกไปเลย โอเคนะครับออกนะครับ ออกแล้วก็ ไปดูที่ Stangpro อีกรอบหนึ่งก็ออกจาก Stangpro ไปเลยนะครับแล้วก็ถอนเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้ก็ไปดูที่Trolingpro เนี่ยโดนหักไป1 TRX นะครับ การทำธุรกรรม โอนเหรียญเนี่ย ของทอนนี่จะโดนหักครั้งละ1นะครับ Stangpro นะครับ หักไป1เหรียญ นะครับ แล้วก็จะเหลือ199นะครับ โอเคนะครับ ถ้าจะให้มันครบ200เราก็ต้องโอนมา201 บาทอย่างนี้ครับ อันนี้ผมโอนผิดแล้ว โอเคไม่เป็นไร ก็จะมีข้อความเข้าแจ้งเรานะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้คือบวกค่าอะไรนะครับ มันเข้าตลอด 0.0017 นี่ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยวิธีการโอนเงินจาก Stangpro นะครับ ถ้าใครมี Bitkub ก็ เหมือนกันนะครับ ก็กดที่ Bitkub กดที่ Bitkub Bitkub แล้วก็มาที่ ถอนนะครับ ถ้าถอนข้างบนเนี่ยเห็นไหม ถอนข้างบนเนี่ยเป็นการถอนเงินออกจาก Bitkub เป็นเงินบาทนะครับ เข้าบัญชีธนาคารเราตรงนี้ ที่เราผูกมัดไว้นะครับ อย่าผูกเยอะนะครับ ผูกสักอันเดียวพอแล้ว เวลาเขาสอบถามเราจะได้ตอบง่าย เวลามีปัญหา อย่างของผมก็ใช้ ธนาคาร ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ธนาคารเดียวพอ ทีนี้ตัวนี้เป็นการถอนเงินออกแบบว่า เป็นเงินบาทนะครับ แต่เนี่ย เราจะโอนเงินที่เรามาซื้อไว้นะครับ อย่างซื้อเหรียญเมติกไว้อย่างนี้ ผมซื้อเหรียญเมติกไว้นะครับ เหรียญเมติกผมมีอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผม search ก่อนนะเลื่อนหาก่อน นี่ครับ เหรียญเมติกผมตรงนี้เข้าไปดูเลยครับ ไปเหรียญทอนที่กระเป๋าบิตคอยผมมีอยู่100 บาทนะครับ ผมจะเอามาขายนะครับตรงนี้ นี่ที่300 3308เนี่ยก็คือ ถ้าคิดเป็นเงิน ตื่นทอนก็100เหรียญนะครับ ถ้าน่าจะปัจจุบันก็จะเป็น เหรียญทอน นี่ครับ เนี่ยผมมี98เหรียญนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราจะถอนก็คือเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงถอนเนี่ยเหรียญ TRX เนี่ย ถอนเลยครับกดถอนแล้วก็ นี่แหละครับเราก็ป้อนเหมือนกันนะครับ ผมก็ไปเอารหัสจากกระเป๋า สตังเป๋าไอ้ Stangpro ที่เราจะโอนไปนะ เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเอามาให้ดูก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวงงอีก ทีละ step ก็ นี่ครับไปเอากระเป๋าจาก Trolingpro นะครับ นี่ครับนี่รหัสกระเป๋าเราครับ ตรงนี้นะเหมือนเดิมครับ ของผมก็จะดู EVZO นี่ครับ TDB ตัวหน้านี่ครับ ตัวหน้าตัวเล็กๆนี่ ไปนะ นี่แล้วก็ตัวหลังนี่5ตัวดูให้ถูกนะครับ ดูให้ตรง ดูตัวหลังก็ได้นะครับ H5 EVZO นี่ครับ กดคัดลอกคัดลอกเรียบร้อย มาที่30ซาลาเปาดึงดงนะครับ มาที่ Bitkub ที่จะโอนเงินมาที่ Stangpro กดแชร์ไว้ วางลงถ้าภาษาอังกฤษก็จะปงเป็นเพจนะครับ กดแค่ไว้แล้วขึ้นจะเป็นเพจนะครับ ภาษา อังกฤษ แต่ถ้าไม่เป็นภาษาอังกฤษเราเป็นอยากเป็นภาษาไทยก็ไปตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะโอนเหรียญทอนนะครับเหรียญทอนผมมีอยู่ทั้งหมด เราใส่มาเต็ม max ก็ได้นะครับ ใส่มาเต็ม max นี่มันจะขึ้นมาให้เราเลย ผมมี 98.99900 อันนี้คือเต็ม max เราไม่ใส่เต็ม max เราก็กด โอนจะโอนสัก กี่บาทก็ได้ประมาณนี้ โอนสัก50ก็ได้อย่างนี้ก็ใส่ไป ครับมันหักทุกครั้งนะครับ เวลาโอนอ๋อ โอนเท่ากันนะครับ Bitkub กับ Satangpro นี่ ค่าธุรกรรมเท่ากันนะครับ ผมแนะนำให้โหลด ถ้าโหลด Bitkub แล้วก็ไม่ต้องโหลด Satangpro นะครับ ก็ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการซื้อขายแลกเงินครบ ทั้งเหรียญ TRX แล้วก็เหรียญ Matic นะครับ ที่จะไป แลกเปลี่ยนกับเหรียญ TROX ได้ ทีนี้ ถ้าโหลด Satangpro มายังไม่จบนะครับ เราต้องมาโหลด Bitkub อีกเพื่อจะซื้อเหรียญ Matic นะครับ ไป swap กับไอเหรียญ TROX อีกรอบหนึ่ง คือ Satangpro ไม่ครบเหรียญนะครับ เหรียญเขาไม่ค่อยเยอะ ครับของ Bitkub จะเยอะกว่านะครับ จะมีครบ ประมาณนี้แหละครับ ก็ระดับแรกให้โหลด Bitkub ให้ได้ก่อนจะดีกว่า ครับ Satangpro ผมว่า ของคนเขาบอกว่าทำไมต้องให้ทำ Satangpro ไม่ทำ Bitkub ไปเลย เขาบอกว่า Satangpro มันยืนยันตัวตนง่ายกว่า ผมว่าก็พอๆกันนะ <laughs> ของผมมา Satangpro ผมก่อนจะยืนยันตัวตนจะได้ใช้งานก็3 วันนะครับ ตอบแล้วตอบอีกตอบผิดตอบแล้ว ถามแล้วถามอีกถ่ายรูปบัตรประชาชนแนบทำอีกทำแล้วทำอีก ทำอยู่3 วัน ครับกว่าจะได้ แต่ Bitkub อ่ะผมสมัครวันเดียว ผมสมัครตอน4 โมงเย็น4 โมงเย็นผมกรอกข้อมูลปุ๊บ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 ถ่ายส่งปุ๊บเสร็จเรียบร้อย รับกดรับ QR code เดินไปเซเว่น เดินไปเซเว่น6 โมง ไปยืนยันตัวตนสแกนจ่ายสแกนยืนยันตัวตนเอาบัตรประชาชนเสียบเข้าไป น้องเขาก็ถ่ายรูปปุ๊บไว้ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะเขาก็เอา เสด็จไว้เสร็จให้เรากลับมานอน ตื่นเช้ามา2 โมง 2 โมงกว่า เจ้าหน้าที่ support ของ Bitkub โทรมาสอบถามข้อมูล ข้อมูลผมเตรียมไว้เรียบร้อย เราเขียนไว้เรียบร้อย ที่เรากรอกไปให้ พวกเกี่ยวกับงานอะไรพวกนี้เอาให้ตรงนะครับเอาให้ตรง พวกวันเลขที่อะไรให้ตรง เขาจะสอบถามเราแบบละเอียดหน่อย โดยเฉพาะเลขบัตรประชาชนงื้องะจำไม่ได้นี่มันก็ไม่ผ่านนะครับ เขียนไว้เต็มๆเลยครับพกใส่กระเป๋าไว้ไม่รู้เขาจะโทรมาตอนไหน โทรมาปุ๊บจับกระเป๋าจับกระดาษขึ้นมาแล้วก็ ตอบคำถามตาม ลำดับแรกเขาจะถามก่อนเลย คุณชื่อเขาชื่ออะไรครับ เจ้าของบัญชีที่สมัคร แล้วก็ตามด้วย เลขบัตรประชาชน 13 หลักตอบปุ๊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 บไปจบครับเลขท้ายโทรศัพท์ที่สมัคร3หรือ4ตัว ตอบเป๊ะเลยทีนี้ แล้วปีพศที่เกิด เราก็บอกเป็นปีก็ได้ บอกเป็นคริสต์ศักราชก็ได้ บอกว่าอย่างผมเกิด 15 ธันวาแต่ผมไม่ตอบ 10 ธันวา 15/12เดือน 12คริสต์ศักราช 1976 เพราะว่าเวลาเรากรอกข้อมูลลงในเวลาเราโอนเงินน่ะมันจะกรอกเป็นคริสต์ศักราชเราต้องตอบคริสต์ศักราชมันจะได้จำขึ้นใน หัวเราไว้ว่า มันปีคริสตศักราชตัวไหน แล้วก็เอามา กรอกลงเวลาเราจะโอนเงินตรงนี้นะครับ นั่นแหละครับวิธีการสมัคร Bitkub ให้ผ่านเร็วก็ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมมาเรียนขั้นตอน 2FA นะครับเนี่ยสำคัญมากเหมือนกันเนี่ยสมมติว่าจะโอน50 บาท เนี่ย 2FA นี่เห็นไหมครับนี่ขึ้นตลอดนะครับถ้าไม่ทำไม่โอนไม่ได้นะครับ อย่าบอกว่าฉันไม่ทำไม่ทำไม่ได้มาเขาบังคับให้ทำเลย 2FA โอเคนะครับ แล้วก็เนี่ยพอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ เนี่ยเขาเรียกว่า Alternator เนาะเนี่ยกดขึ้นมา มันมืดตึ๊บอ่ะ มันไม่ให้ก๊อปไม่ให้โหลดไม่ให้อะไรไม่มีใครเห็น อย่างผมบันทึกหน้าจอนี่ก็ยังไม่ให้ทบบันทึกนี่เขากันไปไม่ให้คนอื่นเห็น จะมีแต่เราที่เห็นอยู่หน้าจอนี่ มันจะของผมจะมี2ตัวก็คือ Bitkub กับ Stangpro ต้องดูให้ดีนะครับของ Bitkub กับ Stangpro เนี่ย เวลาจะเอาตัวเลข6หลักนี่ที่เป็นสี ออกเป็นสีไม่ฟ้าฟ้าออกสีฟ้าฟ้านี่ออกสี อะไรสีมันพูดไม่ถูกว่าสีอะไรสีฟ้าฟ้านี่แหละ เวลามันเริ่มนับอ่ะมันเริ่มนับมันเปลี่ยนรหัสปั๊บเนี่ยเหมือนนาฬิกานะครับตรงทึบกับตัวที่ไม่ทึบอ่ะมันนาฬิกามันวิ่งนะครับ ประมาณถ้าผมจับเวลาแล้วน่าจะประมาณอยู่ที่10 วิหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองจับดูนะว่ากี่วิ คือเราต้องรีบเอาไปกรอกลงให้ทันนะครับเอาเริ่มใหม่ผมจะลองดูว่าตัวเลขมาใหม่ปุ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19น่าจะ20นะครับตีไปเลยว่า20 วินะครับมันก็จะเปลี่ยนดันตัวเลขใหม่ เราต้องเอามากรอกลงตรงนี้ให้ทันนะครับ ครับ จำใส่ หัวเราก็จำเอานะครับท่อง 6ตัวแล้วจำปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วก็มากรอกลงตรงนี้ปั๊บปั๊บเลยนี่ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยแน่งแน่งแน่งเลยครับ6ตัวอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยครับเสร็จแล้วก็กดยืนยันไปเลย Bitkub นี่ให้โอกาสแค่3 ครั้งนะครับผิดนี่ก็คือล็อกเลยนะครับ ระงับการถอนระงับการใช้งานของ Bitkub เลยจะต้อง เราก็ต้องไปดูที่ข้อความนะครับข้อความอย่างนี้เขาจะมีข้อความมาให้เรา Bitkub อย่างนี้นะครับข้อความ Bitkub เนี่ย กรุณาติดต่อนะครับภาษาอังกฤษนี่แหละ 2FA นะครับส่วนมากก็จะเจอ ผมนี่เจอบ่อยมากครับจนจะเป็น พี่น้องกับไอ้ Bitkub แล้วเนี่ยพวก support เขาก็คุยดีนะครับ แล้วเขาก็ตามให้เรา แล้วก็ตามขั้นตอนระบบมันก็จะมีแจ้งมาในเมลเราอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้นะครับ สำหรับปัญหานะครับนี่ไงเห็นไหม Stangpro มันก็จะแจ้งอย่างเงี้ยแจ้งว่ามีการเข้าแต่ว่าของผมจะตั้งไว้2อย่างก็คือ ตัวนี้ Bitkub มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับใช่ Bitkub จะขึ้น Bitkub จะเป็นเมลของ Bitkub นะครับเขาจะส่งมาตรงนี้เวลาโอนเงินปุ๊บอย่างนี้พวกนี้ โอนเงินถ่ายเงินเข้ามาตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นของ support นะครับ support มันก็จะอยู่ตรงนี้ผมจะเป็นโฟกัสไปเลย support จะอยู่ตรง support นี่ใช่ไหม ครับนี่ support เขาจะมีอะไรเขาก็จะเตือนเรานะครับ นะครับมันจะเตือนเราครับตรงนี้แล้วก็จะบอกเราให้ทำตามขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูเมลดูนี้ด้วยเด้อครับ ก็ประมาณนี้นะครับพอใส่เสร็จมันก็โอนเสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้ ก็เงินก็มาที่Trolingpro เรียบร้อยสำหรับในการจะซื้อกระดานนะครับ โอเคครับ